สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การนำของ ดรสิทธิพงษ์ค้าเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิก นายทองสุขคำหง นายวริศพิเมย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิก นายทวิชโพธิเศษ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิก นางสาวคณิษฐาลาสิทธิ์ นักวิชาการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในลักษณะของการอบรมเลี้ยงดู มุ่งให้เด็กได้รับการพัฒนาทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย ตามความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคล และยังได้มุ่งเน้นให้เด็กได้ฝึกทักษะชีวิตในด้านต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม รับเด็กอายุ สองถึงสี่ ปี ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแลจำนวน ยี่สิบห้า คน เป็นเด็กชายจำนวน สิบสี่ คน เด็กหญิงจำนวน สิบเอ็ด คน โดยแบ่งเด็กออกเป็นสองช่วงอายุคือ เด็กอายุ สอง ปี จำนวน สิบสาม คน หนึ่ง ห้องเรียน เด็กอายุ สามถึงสี่ ปี จำนวน สิบสอง คน หนึ่ง ห้องเรียน มีครูหนึ่งคน ผู้ดูแลเด็กหนึ่งคน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม มีเขตพื้นที่บริการ หก หมู่บ้าน คือ บ้านดอนบมหมู่ สิบหก และหมู่ สาม บ้านภูแคนหมู่ แปด บ้านหนองแก หมู่ สี่ หมู่ สิบห้า และหมู่ สิบแปด บ้านหนองแกมีบริการรถรับส่งที่มีความปลอดภัย การจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมโดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง และจัดให้มีความสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นและชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่ ตามความเหมาะสม โดยผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การเขียนภาพ การปั้น การติดปะ การร้อย กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นกับสื่อ และเครื่องเล่นอย่างอิสระ ตามมุมประสบการณ์ โดยให้เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรี ตามความสนใจและความต้องการของเด็ก กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังเคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม การปีนป่าย กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎเกณฑ์กติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มก็ได้ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับ สี รูปร่าง จำนวน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตามโครงการต่างๆ เช่น โครงการวันไหว้ครู เพื่อให้เด็กได้ระลึกถึงพระคุณของคุณครู โครงการวันแม่ เพื่อให้เด็กได้รู้จักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ด้านอาคารสถานที่ อาคารสถานที่มีความแข็งแรงปลอดภัย ภายในอาคารมีห้องน้ำสำหรับเด็ก มีโรงอาหาร มีมุมประสบการณ์ให้เด็กได้เลือกเล่นตามความสนใจ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับนอนพักผ่อน มีอากาศถ่ายเทที่สะดวก มีการป้องกันความปลอดภัยภายในตัวอาคาร เช่น ติดตั้งถังดับเพลิงไว้ตามจุดต่างๆ สภาพแวดล้อมภายนอก บริเวณสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นสนามที่มีความปลอดภัย เด็กได้เลือกเล่นตามความสนใจ มีคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิด มีต้นไม้ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย เด็กเล่นแล้วมีความสุข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนบม ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ นำบุตรหลานเข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ขอบคุณค่ะ